สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมจะพามาชมคันที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับเป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นออกรถใช้เงินเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่าไอออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีชุดแต่งแบบคันนี้เนี่ยชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะขับยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับสำหรับด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟแบบโคมโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ ตัวหลอดข้างในก็ทำเป็นแบบ Red Eye ให้ด้วยนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยโคมไฟก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ได้ไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับส่องสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับส่วนกลางวันอ่ะ Daytime Running Light ก็สว่างนะครับ ด้านล่างผมติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับซึ่งเดิมตอนนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกผมก็ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนหรือว่าช่วงที่ฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดนะครับ ก็ไฟตัดหมอกก็สามารถช่วยให้การขับขี่ทำได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับด้านข้างคันนี้นะครับมีคิ้วล้อแบบแนบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับจากโรงงานเป็นแบบเรียบนะครับขนาดสามนิ้วสีดำด้านนะครับ ป้องกันริ้วรอยจากการใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับรับกับตัวล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยสิบหกนิ้วนะครับ คันนี้เป็นแม็กและยางติดจากโรงงานมาเลยนะครับสเปคยางจะเป็น สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ หน้าดิสหลังดำ สำหรับรถทรงสูงของ Ford ก็จะได้บันไดข้างมาพร้อมนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อม คันนี้ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ สำหรับมือจับนะครับเป็นสีดำด้านนะครับป้องกันริ้วรอยจากการใช้งานแล้วก็เพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วย ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ด้านท้ายกระบะผมมีติดตั้งตัว roll bar เหล็กของ Outlander ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับเผื่อคุณลูกค้าได้ใช้งานนะครับรัดของผูกของหรือว่าพาดของพิงของได้เลยนะครับ วางไว้บนท้ายกระบะนะครับอาศัยรูน็อตจากตัวฝานะครับทำให้เราไม่ต้องไปเจาะท้ายกระบะเพิ่มเติมนะครับเราเปิดฝาแล้วก็วางจุดยึดน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับออกแบบมาสำหรับฟอร์ดโดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช้เราก็ยกออกได้เลยนะครับรถไม่เป็นรอยไม่เป็นรูนะครับ ด้านท้ายมีบันไดเหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถแล้วด้วยนะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus มีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านท้ายผมเพิ่มเติมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้า เดิมจะเป็นหลอดไส้นะครับคันนี้เพิ่มเติมเป็นหลอด แอล อี ดี เลย แล้วก็เพิ่มเติมกันชนท้ายทรงห้างสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับคันนี้เป็นกระบะเปิดแคปได้นะครับ เปิดได้กว้างเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ เปิดได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา การเปิดได้กว้างเนี่ยทำให้เราขึ้นลงสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่ากรณีที่เรายกสัมภาระขึ้นบนรถเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ภายในผมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับ เดินตะเข็บด้ายสีส้ม เดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับทำให้เก็บฝุ่น หรือว่าอมความชื้น อันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ลดปัญหาเรื่องฝุ่นได้นะครับ ในกรณีที่ ผู้โดยสารหรือว่า ลูกค้าแพ้ฝุ่นเนี่ยก็เบาะหนังจะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะครับ เบาะแคปก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ ให้แมทกับตัวเบาะคู่หน้า ตัวรถนะครับคอนโซลกลางนะครับ เดิน คอนโซลสีเงินให้เพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตแล้วก็จอกลางเป็นจอสีแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยด้วยเป็นแบบทัชสกรีน เผื่อเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย จอเรือนไมล์นะครับ เป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับ เมนูภาษาไทย พวงมาลัยไฟฟ้าปรับสูงต่ำใกล้ไกลได้นะครับ แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันเรื่องเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะครับ กุญแจรีโมทแล้วนะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าเป็นไฟฟ้า แบบ One Touch ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกหูช้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินหนึ่งกรณีที่เราเชื่อมต่อเครื่องเสียงกับโทรศัพท์เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ย ระบบจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้กับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้เป็นพิเศษเลยออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะไปในดีไลน์นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่นำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ